เป็นหมวดของมะเร็งอีกเหมือนกันนะแต่เป็นมะเร็งตัวใหม่เลยนะครับ
ครับ
Turbo Cancer ไม่รู้เคยได้ยินกันไหมนะครับเขาบอกวัคซีน mRNA เนี่ยกระตุ้นมะเร็งแบบเทอร์โบเลยนะครับ
ครับ
มีแบบไหนบ้างอ่ะไปดูทีละตัวนะครับข้อแรกนะ Turbo Cancer ในวัคซีนเนี่ยทำให้คนป่วยเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสี่พันเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเยอะมากเลยนะ
อื้อฮือ
หนึ่งหมื่นสี่พันเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเนี่ยก็เว็บเดิมๆนะครับ The People Voice นะเขาก็แนวทางของเขาเลยนะ อ้าง ซี ดี ซี อีกนะว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า mRNA เนี่ย ทำให้คนป่วยเป็น Turbo Cancer หนึ่งหมื่นสี่พันเปอร์เซ็นต์ซึ่งสรุปทีละข้อเลยหนึ่ง
ครับ
Turbo Cancer ไม่มีจริงนะครับเป็นชื่อที่กลุ่มต่อต้านวัคซีนตั้งขึ้นมาวงการแพทย์ไม่มีคำนี้นะครับส่วน
ครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันเปอร์เซ็นต์ เอามาจากไหนนะครับเอามาจากรายงานเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์จากวัคซีนของสหรัฐ หรือว่าเออร์นั่นเองนะซึ่งข้อมูลเหล่านี้ยังไม่พิสูจน์เลยว่าจริงๆแล้วป่วยเป็นเรื่องนั้นจริงหรือเปล่านะซึ่งไปถามข้อมูลกับทาง
อืม ครับ
เอฟ ดี เอ หรือ อย.ของสหรัฐ ก็ไม่พบสัญญาณว่ามีผู้ป่วยมะเร็งเพิ่มขึ้นหลังจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แต่อย่างใดนะครับ
ครับ
ต่อมาอีกอันนึงก็พูดแบบเดียวกันนะบอกวัคซีนโควิด สิบเก้า คือตัวเร่งมะเร็ง Turbo Cancer นะครับคนพูดนี่คราวนี้เป็นหมอเหมือนกันนะเป็นกลุ่มหมอของแคนาดานะชื่อดอกเตอร์ชาวฮอปแต่เป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวนะครับซึ่งมีประวัติเผยแพร่ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับวัคซีนบ่อยครั้งนะครับ
ครับอือฮึ
เขาบอกว่าในช่วงที่มีการรณรงค์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ย พบผู้ป่วยมะเร็งกลับมากำเริบหลังจากฉีดวัคซีนจำนวนมากนะครับโดยอ้างว่าวัคซีนคือตัวการทำลายภูมิคุ้มกันนอกจากนี้มะเร็งที่กลับมามีความรุนแรงมากกว่าเดิมและรักษายากกว่าเดิมเลยตั้งชื่อมันว่า
อืม ครับ อือฮึ
Turbo Cancer นั่นเองนะครับเขาพูดถึงเคสเคสหนึ่งนะครับผู้ป่วยในหกสิบเอ็ดปีนะครับ ตรวจพบมะเร็งปอดและมะเร็งไขสันหลังเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง แต่หลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วหนึ่งปีคล้ายๆกันเลยนะฮะหนึ่งปีนะครับไปดูเนี่ยคนอ้างเนี่ยก็มีประวัติเหมือนกันถูกสอบสวนด้านจรรยาบรรณนั่นเองนะตัวเองก็มีประวัติเผยแพร่ข้อมูลเท็จนะก็ถูกสอบสวนเหมือนกัน
อืม ครับ
แล้วถามว่าทำไมนะ มันมีตัวเลขเนี่ยที่คนป่วยมะเร็งเพิ่มขึ้นเนี่ยในช่วงหลังการฉีดวัคซีน ทำไมถึงเพิ่มขึ้นนะครับอ่าเขาก็มีการวิจัยเหมือนกันเหตุผลที่หลังจากโควิด
อืม ครับ
สิบเก้า ระบาดเนี่ยทำไมคนป่วยมะเร็งเยอะขึ้นมันมาจากการล็อกดาวน์นั่นเองนะนี่ The Forgotten C ช่วงล็อกดาวน์โควิดระบาดใหม่ๆคนจะนึกถึง C ตัวเดียวคือโควิดนะแต่ลืมไปอีก C หนึ่งนะเป็นภัยของมนุษย์เหมือนกันก็คือ cancer นั่นเองนะคือการที่เราล็อกดาวน์แล้วไม่ไปคัดกรองมะเร็งเนี่ย
ครับ
ผ่านไปนานขึ้นถ้าเรามีมะเร็งอยู่ในตัวเรานะมันก็มีแต่จะเยอะขึ้นนั่นเอง หลังจากคลายล็อกดาวน์แล้วไปตรวจปกติก็เนี่ยนะมะเร็งมันก็รุนแรงขึ้นโอกาสรักษาหายก็ยากขึ้นนั่นเองอันนี้คือเหตุผลว่าเราไปตรวจช้าลงไม่เกี่ยวอะไรกับวัคซีนนะครับอ่ะต่อมานะครับ
อืม อืม ครับ ครับ
ก็วัคซีน mRNA ของไฟเซอร์เขาบอกทำให้หนูตายด้วยมะเร็ง Turbo Cancer อันนี้เอาการวิจัยกับหนูทดลองนะครับมาเลยนะเขาบอกว่า
อืม
วัคซีนของไฟเซอร์เนี่ยมีคุณสมบัติกระตุ้นการเกิดมะเร็งหรือ Turbo Cancer นั่นเองนะทำให้หนูทดลองตายด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองหลังจากรับวัคซีนโควิด
ครับ
สิบเก้า ไม่กี่วันนะครับอ่ะไปดูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรสรุปเลยหนึ่ง
อืม
Turbo Cancer ไม่มีจริงอย่างที่รู้กัน
ครับ
ส่วนหนูที่ตายเนี่ยนี่เป็นชนิดที่เขาใช้ทดลองนะครับ เป็นหนูชนิดที่ใช้ทดลองเกี่ยวกับการรักษามะเร็งซึ่งมันมีความเสี่ยงที่จะป่วยมะเร็งมากกว่าหนูทั่วไปอยู่แล้วนะเป็นหนูชนิดที่เขาเอาไปทดลองเกี่ยวกับมะเร็งโดยเฉพาะเลยนะครับ เลขอันหนึ่งที่ต้องดูก็คือปริมาณที่ใช้นะในสไลด์ถัดไปนี้เทียบมาเลยนะว่าปริมาณเทียบกับคนต่างกันเท่าไหร่นะครับ อย่างคนเราเนี่ยได้ไฟเซอร์ไปหนึ่งโดสสามสิบไมโครกรัมนะ ถ้าสมมติน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลเนี่ย เท่ากับว่าน้ำหนักตัวหนึ่งกรัมเนี่ยเราได้ปริมาณ วัคซีนไฟเซอร์เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่สองแปด ไมโครกรัมก็คือน้อยมากแล้วถ้าหนูล่ะหนูตัวเนี้ยที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่น้ำหนักตัวพันเนี้ยนะฮะยี่สิบสี่กรัม เขาใช้ในการทดลองคือหกไมโครกรัม
อือฮึ
เท่ากับน้ำหนักตัวหนึ่งหนึ่งกรัมเนี่ยได้วัคซีนโควิด
ครับ
สิบเก้า ไฟเซอร์ไป ศูนย์จุดสองห้า ไมโครกรัม
อืม
เทียบกันแล้วเนี่ยสัดส่วนมนุษย์กับหนูทดลองที่ตายเนี่ย ได้ปริมาณวัคซีนต่างกันหกร้อยเท่านะครับ ดังนั้นจะเอาสิ่งที่เกิดขึ้นกับหนูที่รับวัคซีนเนี่ยมาเปรียบเทียบกับมนุษย์ไม่ได้นะครับ
เกิดอือฮึอืม
เขาฉีดมากกว่าเราถ้าน้ำหนักเท่ากันเนี่ยหกร้อยเข็มนะฮะ
อืม
ยังไม่มีใครได้รับวัคซีนเยอะขนาดนั้นนะครับนี่คือในการทดลองนะครับ
อืม
ซึ่งเขาก็เปรียบเทียบด้วยนะครับที่ตายเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ตัวนะแต่เจ็ดสิบตัวเนี่ยในกลุ่มที่ทดลองเนี่ย ไม่มีใครป่วยเป็นมะเร็งเลยนะครับเออ ดังนั้นเอาตัวเดียวมาพาดหัวเนี่ยอย่าลืมว่าอีกเจ็ดสิบตัวไม่เป็นอะไรเลยนะครับ
อืม
อ่า
ครับผม
ต่อมาตัวสุดท้ายอันนี้ก็มีความซับซ้อนเหมือนกันนะครับอันนี้เขาบอกโมเดอร์นายอมรับ ดี เอ็น เอ ตกค้างในวัคซีนก่อมะเร็ง Turbo Cancer อันนี้ก็เรื่องของ ดี เอ็น เอ ตกค้างอีกแล้วนะแต่คราวนี้คนที่อ้างเนี่ยก็เป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาวัคซีนเช่นเดียวกันแต่ตอนหลังเนี่ยเขาผันตัวมาเป็นคนที่ตั้งแง่แก่วัคซีน
อืม
mRNA นั่นเองก็คือดอกเตอร์โรเบิร์ตมาโลเป็นคนที่ร่วมพัฒนาเทคโนโลยี mRNA เลยนะ ควรจะเป็นคนที่ได้รับรางวัลโนเบลแต่ว่า
ครับ อืม
ตอนหลังเนี่ยเขาไปวิจัยเรื่องอื่นแต่พอวงการเนี่ยเขาพัฒนามาเขาก็กลายเป็นว่าตั้งแง่นะว่ามันอันตรายอย่างนั้นผมถึงเลิกทำไปนะทำไม
อืม
คุณไม่ฟังนะไปทำต่อเนี่ยมันมีอันตรายอย่างนั้น เขาก็รณรงค์ต่อต้านวัคซีน
อืม
mRNA มาตลอดซึ่งอย่างที่เห็นวันนี้ก็คือเป็นตอนที่เขาไปให้การต่อรัฐสภาสหรัฐในงานการไต่สวนประเด็นความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นจากวัคซีนโควิด สิบเก้า นั่นเองนะนะก็คือเขาไปในฐานะผู้เชี่ยวชาญซึ่งคนดำเนินการไต่สวนเนี่ยก็คือตัวตึงของริพับลิกันอีกคนที่เผยแพร่ข่าวที่
ครับ อืม
Fact Checker ต้องทำงานหนักในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาก็คือ Marjorie Taylor Greene นะสสริพับลิกันนั่นเองซึ่งตอนนี้ก็คงจะดีดานะเพราะเป็นฝ่ายที่ชนะเลือกตั้งไปนะ อ่าก็เนี่ยเรียกว่าเรียกมาสอบสวนเลยนะซึ่งทางโรเบิร์ตมาโลเนี่ยก็เอาหลักฐานมาเขาบอกเป็นเอกสารของโมเดอร์นานะครับพูดถึงความกังวลต่อปรากฏการณ์ที่เรียกว่า insertional mutagenesis ที่เกิดขึ้นเมื่อ ดี เอ็น เอ จากวัคซีนเนี่ยเข้าไปรวมกับจีโนมของผู้รับวัคซีน ซึ่งในทางทฤษฎีเชื่อว่ากระตุ้นยีนก่อมะเร็ง และไปขัดขวางการทำงานของยีนที่ยับยั้งการเกิดมะเร็ง ก็คือไอตัวที่ยับยั้งเนี่ยไปกดไว้แล้วไปกระตุ้นให้เกิดเซลล์มะเร็งมากขึ้นนั่นเอง นี่คือเป็นสิ่งที่เขากังวลนะ
อืม
แต่ก็อย่างที่บอกครับ อันเนี้ยมันเป็นความกังวลกับวัคซีนอีกชนิดหนึ่งก็คือวัคซีน ดี เอ็น เอ นะครับ
อืม
เออเป็นวัคซีน ดี เอ็น เอ วัคซีน ดี เอ็น เอ เนี่ยเขาจะสร้างภูมิคุ้มกันได้ต้องเข้าไปอย่างที่วงไว้ด้านล่างเลยนะ
ครับ
ต้องเข้าไปสร้างโปรตีนในนิวเคลียสนะแต่ทางขวาคือ อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเนี่ย มันไม่มีการเข้าไปสร้างภูมิคุ้มกันนะในนิวเคลียสอยู่แล้วนะความกังวลนี้มันเฉพาะวัคซีน ดี เอ็น เอ เท่านั้นนะ Insertional mutagenesis ไม่เกิดขึ้นกับ mRNA นะครับ เออ
อืม
มันก็น่าสงสัยว่าทำไมเขาถึงไม่รู้เรื่องนี้นะคนระดับโรเบิร์ตมาโลนนะครับคนที่จุดประเด็นเรื่องนี้มาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ นะครับแต่กลับไม่เข้าใจเรื่องที่แพทย์เกี่ยวกับแวดวงการสร้างภูมิคุ้มกันทั่วไปเนี่ยรู้กันอยู่ดีนะฮะ
อืม
แล้วก็ไม่มีหลักฐานว่า
ครับ
ดี เอ็น เอ ตกค้างจากชีววัตถุ หรือวัคซีน mRNA เป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างที่บอกนะครับ ดี เอ็น เอ ตกค้างเนี่ยมันอยู่ทั้งในยาหรือวัคซีนที่เราใช้กันทั่วไปอยู่แล้วนะ ไม่ใช่เรื่องปกติเลยนะครับแล้วก็ในสหรัฐเนี่ยเขาก็มีค่ามาตรฐานของปริมาณ
ครับ
ดี เอ็น เอ ตกค้างอยู่ในชีววัตถุอยู่แล้วนะฮะ เขาตรวจสอบอยู่แล้วเรื่องพวกนี้
ครับ
แล้วผลที่ออกมาเนี่ยวัคซีน mRNA เนี่ย มันต่ำกว่าค่ามาตรฐานเยอะมากเรียกว่าน้อยกว่าค่ามาตรฐานที่เขาตั้งไว้อีกนะ ส่วนผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายก็ยืนยันด้วยนะว่า ดี เอ็น เอ ตกค้างจากวัคซีน mRNA ไม่จัดเป็นสิ่งปนเปื้อนเช่นกันนะครับก็คือทางกฎหมายก็ฟ้องไม่ได้ทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่มีอันตรายเลยนะดังนั้นเรื่องนี้ไม่ควรเอามาเป็นประเด็นมาสร้างความเข้าใจผิดเกี่ยวกับวัคซีนแต่อย่างใดเลยนะครับนี่ก็คือตัวอย่างนะครับแปดหมวดที่เรามาคุยกันในวันนี้เกี่ยวกับการเอาเรื่องความเข้าใจผิดเกี่ยวกับวัคซีนทำให้คนตื่นกลัวนะเพราะข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะมีหลายรูปแบบจริงๆ